หมาแมวท้องเสียกินโยเกิร์ตได้นะคะ เพราะว่าตัวโยเกิร์ตนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในการทำให้ทางเดินอาหารนะคะ เป็นการปรับปรุงทำให้ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แล้วหมอแพทย์นะคะ จบมาด้วยเรื่องไวรัสเองค่ะในปี 6 ก็คือทำเกี่ยวกับเรื่อง panleukopenia ไวรัสหรือไวรัสแมวนะคะ เพราะว่าเวลาลำไส้นะคะ มันโดนทำลายด้วยไวรัส มันก็จะลอกหลุดออกมา ผนังมันจะลอกหลุดออกมานะคะ เป็นลักษณะถ่ายเป็นเลือดนะคะ แล้วนะคะ เวลาเราให้อะไรเขาไปเขาจะกินแล้วออกในตัวแมวนะคะ รับไม่ค่อยได้เลย แต่ตัวโยเกิร์ตนะคะ มันก็จะมีความสามารถในการดูดซึมสูงนะคะ แต่เป็นโยเกิร์ตสำหรับสัตว์เลี้ยงนะ โดยเฉพาะโยเกิร์ตนมแพะนะคะ มันจะสามารถดูดซึมสูงนะคะ หมอแพทย์ในช่วงที่ทำนะคะ ตัวจบนะคะ ก็คือเป็นต้องดูแลแมวนะคะ หลาย ๆ ฟาร์มเลยนะคะ แล้วก็พบว่าตัวโยเกิร์ตนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาฟื้นฟูได้เร็วเพราะหนึ่งเขาได้รับอาหารโดยสามารถการดูดซึมได้นะคะสองคือโยเกิร์ตนะคะได้รับการรับรองมาแล้วนะคะ ว่าเขาสามารถนะคะ เอาไปช่วยในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้นะคะ แต่ว่าในสุนัขกับแมวจะต่างกันนะคะ ในแมวเนี่ยเราจะแนะนำให้น้องนะทานผลิตภัณฑ์นมได้นะคะ ในช่วงอายุน้อยกว่า3 เดือนลงมานะคะ แต่บางคนนะคะ แมวบางตัวเนี่ยเขากินตั้งแต่เด็กแล้วเขาชอบนะคะ ก็ให้ไปได้ในกรณีที่เขาไม่ได้แพ้แลคโตสหรือว่ามีการย่อยที่ลำบากนะคะ แต่สุนัขเนี่ยสามารถทานได้ตั้งแต่เด็กจนอายุมากเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาท้องเสียและอยากปรับปรุงลำไส้นะคะ ก็แนะนำลองทานโยเกิร์ตสำหรับสัตว์เลี้ยงหรือว่าโยเกิร์ตนมแพะนะคะ แต่ต้องมีจุลินทรีย์สำหรับสัตว์เลี้ยงที่เอาไปใช้ได้จริง ๆ ด้วยนะคะ